ก็นี่เลย damage หกร้อยเก้าสิบสามเลยนะ ก็ถือว่าแรงนะ น้องเดี๋ยวมันต้องโดนไอ้นี่ฆ่าตาย นั่นมันต้องอย่างนั้น เดี๋ยวพอมันตายเราก็ไปเก็บศพมัน
Bass in your face.
เอาละ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ ในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore แล้วก็ Brutal นะครับ ก็วันนี้นะครับมีน้องๆอ่าส่วนหนึ่งเนาะน้องๆส่วนหนึ่ง ถามมาว่าพี่พี่เอาชีวิตรอดในโหมด Hardcore Brutal ได้ไหม แล้วก็มีเทคนิคการเอาชีวิตรอดเบื้องต้นยังไงทำให้เลเวลขึ้นเร็วๆ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้โดยที่แบบ อยู่รอดได้นะครับ แบบต่อเนื่อง ก็สำหรับโหมด Hardcore ในโหมด Brutal เนี้ย คือ Hardcore เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ เลเวลขึ้นขึ้นเร็วนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือ ในโหมด Hardcore เวลาเราตายอ่ะของของเราก็จะร่วงหมดเลยนะครับ แล้วเลเวลเราก็จะถูก drop มาให้เหลือแค่ เลเวลหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเราเลเวลเกินสิบแล้วอ่ะ มันก็จะให้เรามา ทั้งหมดเก้าเลเวลเนาะ อ่า ก็คือเวลาตายก็จะเหลือแค่เก้า ตายก็จะเหลือแค่เก้านะ ถ้าเลเวลเกินเกินสิบไปแล้วอะ แล้วของก็จะตกหายหมดเลยนะครับ นี่คือความลำบากในโหมด Hardcore เนาะ ถ้าอย่างนั้นการตายก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรเกิดขึ้นนะ ถ้าจะเล่นโหมดนี้ ส่วน ระดับ Brutal อันเนี้ย Brutal ก็คือ สัตว์จะมีเลเวล สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับไอ้สัตว์จะมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ แต่ถ้าในถ้ำก็โอ้โห มี กระฉูดเลยอะเป็นพันก็มีอะในถ้ำอะเออ บางชนิดนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกชนิดเนาะ แค่บางชนิดนะ อ่า แล้วก็ มันจะทำให้แบบสัตว์ต่างๆอะที่มีเลเวลสูงๆอะ damage มันก็จะแรงใช่ไหมมันก็จะสามารถแบบ โจมตีเราแบบ ไม่กี่ทีเราก็ตายอะเพราะมันตัวใหญ่เลเวลเยอะแล้วก็ damage แรงไง แต่ระดับ Hardcore จะช่วยได้ตรงที่ทรัพยากรเวลาเราเก็บอะมันจะคูณให้ครับ เหมือนน่าจะคูณสองมั้ง ถ้าพี่ไม่แน่ใจนะแต่ก็จะได้เยอะกว่าใน โหมดทั่วไปเนาะ อ่า ก็เอาง่ายๆ คือเดี๋ยวพี่จะมาเริ่มเอาชีวิตรอดให้น้องๆดูนะว่า การใช้ชีวิตรอดของพี่ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal นั้นเป็นยังไง แต่กฎเหล็กสำคัญคือเราต้องรักษาชีวิตของเราไว้ห้ามตายนะ พี่จะ เล่นเป็นแนวทางให้แบบ น้องๆหลายๆคนหรือบางคนที่ต้องการความท้าทายแบบสุดๆเล่นเนาะพี่จะมาเล่นให้ดูนะ โอเคครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปผจญภัยกัน ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal กันเลยนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้พี่ก็ได้สร้างตัวละครของพี่เสร็จแล้วนะครับ เอาละหล่อล่ำกันเลยในทีเดียว ตอนนี้ก็ ผจญภัยกดแล้วก็เลือกตำแหน่งที่จะเกิดเลยนะครับ ก็ถ้าให้พี่แนะนำนะครับ จุดที่สมควรเกิดก็คือ จุดนี้เลยครับ นั่นก็คือตรงใกล้กับถ้ำลาวานั่นเองปะ ลุยกันเลยฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ใครที่เล่นโหมด Hardcore Brutal เนาะ ก็พี่แนะนำนะครับ เราสามารถลงได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเนาะสำหรับถ้ำลาวานะครับ คือก็ได้ทุกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ลงได้ทุกโหมดแหละครับเวลหนึ่งอะนะ แต่เวลในโหมด Hardcore Brutal เนี่ย เราต้องรีบลงนะครับ เพราะว่าการฟาร์มเลเวลเราจะต้องเริ่มจากการฆ่านะ ถ้าเราไม่มีอาวุธไปฆ่าสัตว์อะ เราจะเลเวลขึ้นช้ามากนะครับ ดังนั้นเราต้องมีหน้าไม้เนาะเพื่อทำการเอาไปสู้กับสัตว์ต่างๆนะ เอาละเห็นปะ อี พี ขึ้นมานิดหนึ่งนะ แต่ยังไม่เลเวลสองเลย โอเคปะเราจะเข้าไปในถ้ำเนาะ ก็หลังจากที่เข้ามาแนะนำให้กดที่ที่ save นะครับ เพราะว่า เราเลเวลน้อยมาก แล้วก็ไม่สามารถสู้กับสัตว์พวกนี้ในถ้ำได้เลยเนาะ ดังนั้นเราต้องใช้ตัวช่วยในการกดที่ที่ save นะ เพื่อไม่ให้สัตว์ร้ายนั้นเขาเกิดมาทำร้ายเราเนาะ แต่ในถ้ำนี้จะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนมาก ดังนั้นการเข้ามา เราก็จะต้องมีเทคนิค ในการเอาชีวิตรอดนะ ก็เดี๋ยวพี่จะวิ่งเข้าไปแล้วก็ อาศัยว่า ไปกดออกระหว่างที่ตัวละครหิวน้ำนะ เพราะตัวละครมันจะหิวน้ำมาก ก็ส่วนจุดที่พี่จะเลือกออกแล้วเข้าใหม่อ่ะ จะเป็นจุดที่สัตว์ไม่เกิดนะ อ่า เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องๆดูนะครับ เห็นปะ ถ้าเราหิวน้ำปุ๊บเลือดของเราจะลงทันทีเลยนะ ดีนะที่เอาผลไม้มาด้วยนะครับ อ่ะ จุดแรกที่พี่จะออกพี่จะออกจากจุดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ กดออกแล้วกดเข้าใหม่เพื่อให้ตัวละครของเรานั้น ได้น้ำเข้าสู่ตัวนะครับ เห็นไหมมันจะมีเสียงน้ำ นี่ ตอนนี้ตัวละครของพี่ก็ น้ำเต็มแล้วเนาะ เห็นปะ น้ำเต็มแล้ว แล้วก็วิ่งต่อกดที่ที่ save แล้ววิ่งต่อเลยนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ต้องกระโดดตรงนี้ อึ๊บ เราก็จะไปเรื่อยๆนะ ต้องรักษาเลือดไว้นะครับ ถ้าไม่ไม่รักษาเลือดไว้เราจะตายเนาะ เพราะอากาศที่นี่ร้อนมากนะครับ ย้ำว่าร้อนมาก วิ่งไปยาวๆเลย หมดอีกแล้วนะครับ แต่ stamina หมดเนาะ กดที่ที่ save นะครับ ระหว่างรอ อ่ะ ฝืนไปอีกหน่อยนะครับ ตอนนี้หิวน้ำอีกแล้ว เริ่มหิวน้ำแล้ว แต่เราจะฝืนนะครับ ฝืนสักนิดนึง เพื่อที่จะกระโดดไปเอา artifact นะ แล้วเราตายไม่ได้ด้วยนะครับ ตายก็คือจบเลยเนาะ ได้ artifact มาแล้วเนาะ แต่เรายังกดออกตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะตรงนี้จะมีมอนเกิดเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องกระโดดนี่ พยายามวิ่งไปจุดที่ monster ไม่เกิดนะครับ แล้วก็กดออกแล้วเข้าใหม่เนาะ เห็นเลือดไหมครับ เลือดตัวละครของเราลงหนักมาก คือเลือดไหลลงแบบหนักมากอะ่ะ อ่ะนะครับ เราจะกดออกตรงนี้เนาะ เพื่อให้ตัวละครของเราได้ดื่มน้ำนะ เรากดเข้าใหม่จุดเนี้ยสัตว์จะเกิดแล้วนะครับ พอเรากดออกเข้าใหม่เนาะ ถ้าโดนโจมตีนี่ทีเดียวตายฮะ ทีเดียวตาย กดที่ที่ save ครับ อ่า เราเห็นปะ มีสัตว์เกิดเพียบเลย บอกไว้เลยนะครับ ถ้าโดนโจมตีนี่ทีเดียวตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นห้ามโดนโจมตีนะ คือไปรัวๆเลยครับ กดวิ่งไปยาวๆฮะ หยุดพักตรงนี้ก่อน กดออกเข้าใหม่เนาะ คือจุดที่พี่กดออกเข้าใหม่เนี่ยจะเป็นจุดที่มันบั๊กไม่ให้ ไม่ใช่บั๊กดิ มันจะเป็นจุดที่สัตว์ไม่ไม่ค่อยเกิดนะ ดังนั้นพี่ก็เลยเลือกที่จะกดออกตรงนี้เนาะ แล้วกดที่ที่ save อ่า แบบนี้นะ ถ้าน้องๆทำตามแล้วก็อยู่ในจุดที่ตัวละครพี่อยู่เนี่ย เราก็จะเหมือนกันเนาะ การออกเกมเข้าใหม่จะทำให้สัตว์เขาลืมโจมตีเราด้วยนะ ถ้าเขาอยู่ไม่ได้อยู่ในระยะนะ โอเค เราจะวิ่งไปด้านนอกแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็แง้มๆดูข้างหน้าหน่อยนะ มีสัตว์ปะ ถ้าไม่มีก็รอแค่ stamina เราขึ้นเนาะ แล้วก็วิ่งไปยาวๆเลย โอเค แบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เรารอดแล้ว รอดแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เย้ แบบนี้รอดแน่นอน เรารอดแล้วน้อง อาจจะหิวน้ำนิดหนึ่งนะ เหมือนเดิม หิวน้ำกดออก เข้าใหม่ ไม่มีเสียงดัง ดังจุ้ม อ่า เห็นเปล่า น้ำเต็มอีกแล้ว กินเบอร์รี่ไป แต่สำคัญคือเราต้องมีเบอร์รี่ด้วยนะครับอ่าอย่างน้อยต้องมีของเอามากินน่ะเออถึงจะเลเวลหนึ่งแต่เราก็ลงได้นะ ขอแค่เรามีของกินเนาะ ย้ำนะครับว่าต้องมีของสำหรับกินนะ เอาละ น่าเป็นไงน้องๆ level up แล้วเห็นปะเรามาดูกันเราได้มากี่เลเวลนะ <laughs> ได้มาหนึ่งเลเวลเท่านั้นเอง <laughs> เรา up speed ไปก่อนเนาะ จะทำให้เราวิ่งเร็วนะ อ่า แล้วก็นี่นะครับคือ step แรกนะครับในการ เอาชีวิตรอดด่านแรกนะครับ เฮ้ยหน้าหล่อเลยเว้ย เฮ้ยเอ้ยดูเด็กขึ้นนะเราเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะไป step ที่สองแล้วนะครับ step ที่หนึ่งเรารอดแล้วเบื้องต้นเนาะจะฝ่าไปเลย วิ่งฝ่าไปวิ่งฝ่าไป โอ้โหน้องต้องงูอีก โอ้โหงู งูเยอะมาก วิ่งไปไม่ใช่มี raptor อยู่บนนี้อีกละซวยอีก โอเคไม่มี นี่ถึงแล้ว แต่ว่าพี่ยังไม่กดอ่า ไม่กดรับ quest อันนี้นะครับ เห็นป่ะมันจะมี quest ขึ้นอยู่อะ quest ถ้ำลาวาพี่จะยังไม่กดนะครับ เพราะว่าพี่ยังไม่อยากได้ลูกซองตอนนี้เนาะก็มาถึงปุ๊บให้เรากด save นะครับ กด save จากที่เราเข้า save แล้วเราก็มาแลกกันเลยฮะ แต่ก่อนจะแลกนี่ กดสุ่มไปก่อน เผื่อได้ของดีเนาะอ่ะกดแลกเลย ก็สิ่งที่พี่อยากได้ก็อย่างที่บอกครับหน้าไม้แรงๆนะครับแล้วก็ยาคูณสิบเนาะมาดูกันว่าแลกครั้งแรกเราได้อะไรเนาะ อ่าเราได้หอกกับปืนนะอันนี้คือเราไม่เอานะเพราะไม่มันไม่จำเป็นตอนนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวพี่จะขอรี ให้ได้ของที่พี่ต้องการก่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันนะ ตอนนี้พี่ก็ได้แล้วนะครับหน้าไม้กับยาคูณสิบเนาะ ก็เรามาดูกันนะครับว่าเรา พอไหมนี่นะครับหน้าไม้ของพี่ก็นี่เลย damage หกร้อยเก้าสิบสามเลยนะก็ถือว่าแรงนะ แล้วก็ยาคูณสิบนะครับเราเท่านี้เราก็พร้อมแล้วเนาะ สำหรับการที่จะออกเดินทางไปจากที่นี่นะ แต่ว่าพี่มีบูปินของกางเกงนี้โอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ไปก่อนเนาะกางเกงนี้ดียังไงหรอก็คือมันมีค่าทนความร้อนเห็นปะน้อง นั่นไง hyper อ่ะเออมันให้ค่าทนความร้อนสูงมากเลย ตั้งสองร้อยกว่านะดังนั้นพี่จะเอามันมาใส่นะเพราะว่าเราจะได้แบบทนทานต่ออากาศร้อน ในแบบสถานที่พวกนี้เนาะโอเคเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มไฟเบอร์ก่อนนะ หน้าไม้พร้อม ยาคูณสิบพร้อม อุปกรณ์ไฟเบอร์ครับกางเกงพร้อมครับเลย armor ไม่สูงนะครับแต่ว่าได้ค่าทนร้อนที่สูงมากแบบนี้ก็โอเคนะ อ่าเราก็ใส่กันเลยเห็นปะ เท่านี้เราก็สามารถทนความร้อนได้สองร้อยยี่สิบหกเลย ตอนนี้พี่ก็ยังเลเวลสองอยู่เลยนะอย่างที่บอกครับถ้าไม่ฆ่านี่ไม่ต้องห่วงฮะ เลเวลไม่ขึ้นครับน้องโหมดเนี้ย ดังนั้นเราจะต้องหาวิธีฆ่าสัตว์ให้ได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้งูมันจะฉกพี่ เอ้ย บ้าเอ้ย นี่ดันหันหัวมาทางเราอีก เฮ้ยแต่ว่า นี่ในว่ามันจะกัดเราเราก็ขโมยไข่มันไปเลย เฮ้ยโอ้โหไอ้แมลงจมอะไรเฮ้ย โอ้โหสองตัวเลย โอ้ย เยอะแยะมากมายไปหมด สัตว์ร้าย โอ้โหน้อง นี่ก่อน เฮ้ยเสียงดังชี้อยู่ที่ตูด เสียงเลื้อยได้ยินเสียงเลื้อยปะเดี๋ยวพี่จะล่อให้มันมาซัดกับเจ้าเล็บยาวเนาะไม่รู้มันจะตามมาปะนะพี่ว่าเล็บยาวมันจะตบพี่ก่อนเด้ โอ้ยโก stamina ก็หมด เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น เสร็จพี่แหละงูตัวนี้แหละน้องเดี๋ยวมันต้องโดนไอ้นี่ฆ่าตาย นั่นมันต้องอย่างนั้น เดี๋ยวพอมันตายเราก็ไปเก็บศพมัน เฮ้ยเสียงอะไรวะ อันนี้นี่นี่นี่รอน้องรอรอเก็บศพน้อง <laughs> ไม่ต้องรีบ รอรอรอเรารอเก็บศพอย่างเดียว ระวังไอ้เล็บยาวมันจะมาตบเรานะไอ้นี่มันขี้ฉุนนะเออมันขี้โมโหง่ายนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนน้องเดี๋ยวมันตีโดนเอ้ยตายแล้ว นั่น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  มันตายแล้วมันตายแล้ว โอ้โหเรานู่นอีกสองงูเอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ยน้องเราได้เก็บเยอะแน่เลย เดี๋ยวเราได้ศพเยอะแน่เลย อ่าเราได้ทั้งเนื้อทั้งหนังเลยนะนั่นนั่นนั่นมันกำลังตีกันอยู่เฮ้ยแต่ไอ้เล็บยาวดิปัญหาต้องระวังนะ ระวังไอ้เล็บยาวนี่แหละน้องดูเดินมึนๆเนี่ย เดี๋ยวถ้า มันมีแผนนะ โอ้โหเดี๋ยวดูดิเราจะได้แบบของจากตรงนี้เยอะแน่เลย ของฟรีโดยที่เราไม่ต้องไปจัดการเอง เอาละ นี่พี่ขอเก็บก่อนละนะ โอ้โหได้แต่หอกว่ะ กับขวาน อุ้ยแต่น้ำหนักเกินว่ะ โอ้โหน้ำหนักเกินน่ะ ทำไงดีอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหน้ำหนักเกิน ทำไงดีอะ สวยละ แอบก่อน น้ำหนักเกินว่ะ หนักไอ้นี่แน่เลยโห หอกเอาไปไม่ได้หนัก มันหนักอะไรวะ โหหนักอะไรมากมายเนี่ยแอบแอบแอบ มันหนักอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าพี่หนักอะไรวะอ๋อหนักไข่ กินไปสักหนึ่งใบ ตายน้อง เหมือนเดิมเรา มันตายเราต้องเก็บศพนี่ สถานการณ์สงบแล้ว เอาเสื้อมาด้วยเอาเสื้อเอาหมวกเอารองเท้ามา อีกตัวนึง นี่เอารองเท้านี่ลูกดอกได้แล้ว แถมหอกหนึ่งอันโอเค เสร็จแล้ว น้อง รอดแล้วพี่บอกเลยเรารอดแล้ว อ่า ใส่เสื้อก่อน ใส่อันที่มีค่ากันร้อนสูงๆนี่กันร้อนสามสิบสี่กันหนาวสิบเก้าใส่อันนี้เลย ส่วนรองเท้าใส่อันนี้อุ้ยกันร้อนยี่สิบสามนะครับกันหนาวเก้าใส่อันนี้ หมวกหมวกอันนี้ก็ใส่ไปก่อน ได้ยินเสียงงูอีกแล้วเฮ้ยนั่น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 เอาละทีเนี้ยเราก็สามารถแบบ โลดแล่นได้แล้วน้องๆเพราะเราได้ลูกดอกมาแล้ว ใครห้าวเราก็แค่ จัดอย่างนี้ ใครห้าวเราก็แค่จัดมันเลย อืม ไหนวะ อืมตายไง เราก็เก็บอย่างเดียวน้องตอนเนี้ยอุ้ยได้ขวานเหล็กเห็นไหม กางเกงเราอุ้ยเฮ้ยใครกัดพี่อะเฮ้ย เอ้าแล้วมันกัดพี่ทำไมอะอุ้ย โหยไอ้เต่ามึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย มากัดกูทำไม เป็นบ้าอะไรไอ้เต่าอืมเป็นบ้าอะไรฮะ เฮ้ย อืม ขึ้นมาไม่ได้ดิเต่าหน้าโง่เป็นบ้าอะไรฮะ อืมเป็นบ้าอะไร อืมเป็นบ้าอะไรฮะไอ้เต่า อืมเป็นบ้าอะไรมากัดฉัน อืมเรียบร้อยน้องตาย โอเคพี่ว่าเสียงมันดังไปเดี๋ยวพี่ลดเสียง audio ก่อนแป๊บ อืม ไอ้เจ้าเต่ากด apply โอเค ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนน้องอืม อันไหนเป็นสัตว์ร้ายเราเคลียร์ก่อนเลยฮะ แล้วก็แล่หนังมา โอ้แจ๋วเท่านี้เราก็รอดแล้วครับน้องๆเห็นปะง่ายนิดเดียวนะครับ อ่าคือหาวิธีเอาลูกดอกมาให้ได้โดยที่ปลอดภัยที่สุดเนาะ โหได้ของเยอะเลยดูหนังดิ ได้หนังได้เนื้อเยอะมาก แต่เลเวลเราก็ยังเลเวลสองอยู่เนาะ <laughs> เพราะเลเวลมันขึ้นช้านะครับในโหมดนี้เนาะก็รู้ๆกันอยู่นะ เอาละเดี๋ยวพี่จะฟาร์มเลเวลจากการฆ่าแบบงูฆ่าอะไรไปเรื่อยเนาะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนพี่แบบอุปกรณ์พร้อมในการที่จะเดินทางไปใน step ที่สองและสามแล้วเนาะโอเคขั้นแรกเราผ่านแล้ว เดี๋ยวเราไปหาฟาร์มเลเวลก่อนแป๊บนึงฆ่าสัตว์พวกนี้แหละเดี๋ยวมาน้อง กัน ลงถ้ำก็ใช้สูตรเดิมนะครับ อ่าถ้าเรายังไม่พร้อมบวกเนาะเราก็ใช้สูตรกดที่ที่ save เหมือนเดิมเนาะในการลงถ้ำนะแต่รอบเนี้ยพี่คงไม่หนาวแล้วแหละ เอ้ยคงไม่ร้อนแล้วแหละตัวละครของพี่อ่ะ เพราะว่าอ่าโดโดเราจับได้แล้ว เพราะว่าตัวละครของพี่มัน อ่า มีเสื้อผ้าที่ทนความร้อนเนาะเดี๋ยวกดที่ที่ save ก่อน นี่ อ่ะดูกันเห็นปะพี่มีค่าทนความร้อนอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะเท่ากับว่าในถ้ำนี้ก็ ไม่ต่างจากบรรยากาศด้านนอกเนาะก็คือ ไม่สามารถทำให้พี่ร้อนได้นั่นเองบอกเลยว่าชิวๆนะฮะลงถ้ำตอนนี้ เป็นไงไม่ร้อนแล้วเนื่องจาก เรามีกางเกงนะฮะที่มีค่าทนความร้อนสูงมาก ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะเรื่องที่จะแบบวิ่งมาในนี้แล้วร้อนนะครับ อ่า อากาศเย็นสบายแล้วตอนเนี้ย เป็นไงล่ะดีป่ะเสื้อผ้าที่เราใส่ อ่า เสื้อผ้าทันไอ้กันความร้อน บวกกับที่เรากดที่ที่ save ไม่ให้สัตว์เกิดก็ ชิวๆกันไปฮะเพราะเราไม่ได้มาฟาร์มเวลเนาะดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบ อ่าสู้กับ monster เนาะ เรามาขอแค่ artifact อย่างเดียว เออเราแค่มาขอ artifact เราไม่ได้แบบ มาบวกหรือมาปะทะโอเค stamina หมด แต่เรื่องการหิวน้ำของตัวละครนี่มันก็จะหิวตามปกติของมันเนาะเพราะค่าน้ำมันจะลงของมันโดยอัตโนมัตินะ โอเคไปกันต่อลุย ลุยยาวๆแต่ไม่กังวลและเรื่องหิวน้ำ หมดปัญหา เรื่องแบบอากาศร้อน สบายสบายฮะ วิ่งไปเลยฮะไม่มีสัตว์อะไรเนาะถ้าน้องกด กดตรงจุดที่พี่กดอะพวกสัตว์มันจะเกิดน้อยมากนะ อุ้ย อุ้ย แมงมุมว่ะ โอ้ยโอ้ยพี่ว่ามันหมดแล้วยังจะมีเหลือนิดหน่อยเนาะ แต่ก็น่าจะไม่เยอะหรอก อืมโอเค ถ้าแบบนี้ยังไหวอยู่เราจะเอาของที่เป็นประโยชน์กับเราเอาไปใช้เนาะ ดีกว่าค้างคาวอ่ะค้างคาวมันบินเร็วอ่ะ ถ้าแมงมุมนี่ก็ยังสบายสบายอยู่น้อง บอกเลยถ้าแมงมุมนี่เราเอาอยู่เนาะ อืมเจ้าดีโล อืม โอเคสบายสบายฮะ มีตัวอะไรไหม ผมว่าคงไม่มีเนาะ พี่ไม่ได้ save ด้วย ถ้าตายก็คือว่า game over อ่ะ อ่ะ อึ๊บอ้ายนึกว่าโดนไม่ถึง เฮ้ย ถ้าจะให้ดีน้องกด save ดีกว่าเนาะ ชัวร์กว่าเยอะ ถ้าไม่ save เนี่ยอันตรายนะ เสี่ยงเกินไปนะจริงๆ มันเสี่ยงเกินไปนะไม่กด save เนี่ย เดี๋ยวพี่จะรอให้ค่าน้ำเขาลงต่ำสุดเลยเนาะแล้วพี่ค่อยออกเข้าใหม่นะ ตัวละครเราจะได้แบบ ชื่นใจนะไม่อดน้ำเนาะ ตรงนี้ตรงนี้น้องตรงนี้ตรงนี้เอาละ กดออกครับ แล้วเข้าเกม ปิ้ง ฮ่า คอหายแห้งแล้ว แล้วกดที่ที่ save นะ หวังว่าสัตว์ข้างหน้าจะไม่เกิดเนาะ เอาละเก็บหน้าไม้วิ่งเลย อย่าตกละกันเอ้ยจะอึ๊บ เป็นไง เท่านี้ก็สบายแล้ว <laughs> ลุยฮะ ไม่มีอะไรยากแล้วต่อจากนี้ โอเค วิ่งยาวๆ ถ้าเราไม่ร้อนก็อะไรก็ง่ายนะครับ เป็นไง จบภารกิจเนาะ ก็สำหรับถ้ำนี้สิ่งที่พี่อยากได้ก็คือ ยาคูณสิบเนาะ อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย <coughs> ยาคูณสิบ แต่ว่ารอบนี้พี่ก็จะไปรับ quest ลูกซองด้วยเนาะ แต่ว่าวันนี้พี่คงจะไม่แลกแหละ เดี๋ยวเราจะมาจบ อี พี กันตรงหน้าถ้ำกันละกันเนาะ เพราะว่า มันก็นานละสำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ขอฟาร์มคริสตัลหน่อย โอเค ได้มาสี่อัน พี่จะทำกล้อง อ่า พี่น่าจะ craft กล้องได้แล้ว พี่เลเวลแปดแล้ว โอเค นี่ไง ขาดไม้ห้าอัน โอเค เดี๋ยวไปทำกล้องก่อน เพราะว่าเราสามารถเช็คเลเวลสัตว์ได้จากกล้องเนาะ มันจะได้แบบง่ายขึ้นอีกนะ นี่ออกมาแล้ว นี่ craft กล้องมาเลย เท่านี้เราก็จะเห็นแล้วว่า สัตว์ตัวไหนเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ นี่เป็นไง เรียบร้อย ง่ายๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าโดโด้ของเราเนาะ แล้วก็จบ quest โดโด้ แล้วก็จบ อี พี นี้กันก่อนนะวันนี้ อยู่ไหนอะโดโด้ โดโด้ โดโด้ โดโด้ลูกพ่ออยู่ไหน นี่แกอยู่ไหนเนี่ยเจ้าโดโด้ อยู่ไหนวะ เนี่ยจับแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกมันมาแล้วกัน หายไปไหนวะ โอเค ไม่เป็นไร เราวิ่งไปก่อนเรื่อยๆ ก็พี่คิดว่าเราจะต้องมีสัตว์สักหนึ่งตัวเนาะ เอาไว้แบบบรรทุกของให้กับเรานะ เพราะว่าถ้าเราฟาร์มของไปด้วยอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราแบบ มีน้ำหนักตัวที่มากจนเกินไปนะ สัตว์ที่เหมาะกับการบรรทุกของตอนนี้ ถ้าถามพี่ พี่ก็แนะนำให้เป็นม้านะ อ่า ถ้ามีม้านี่บอกเลยชีวิตมันจะง่ายขึ้นนะ พอได้ม้าแล้วก็ไปจับหมาเนาะ <laughs> แจ๋ว ดีปะล่ะ จับม้าเสร็จไปจับหมาเดี๋ยวดู เจ้าพาราเซอร์ เอ้ย พาราซอตัวนี้ที่เลเวลสูงปะโอ้ยสี่สิบห้าเอง เลเวลน้อย หาตัวที่มันเลเวลเยอะแล้วเราก็ขี่มันไปจับ ม้าดีกว่า น้อง โอเค พี่เจออยู่หนึ่งตัวเนาะ ตรงนู้น โอเค เดี๋ยวรอ ให้ stamina พี่เลยสักครู่ สักครู่ สักครู่ จืด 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 ไหน โดโดอยู่ไหน นี่ โอเค เดี๋ยวเจ็บ เจ็บเอง จบ quest เจ้าโดโดกันครับ ตั้งชื่อ เรียบร้อย อ่าได้อีกพีมาแล้ว นิดหนึ่งเนาะ ก็สำหรับเจ้าโดโด้ก็เรียบร้อย จับได้แล้ว ไป ลุย ให้ดรอปตกในน้ำหรือเปล่านะ โอเคครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ไปหา เออไม่หาดิ เดี๋ยวเรามาจบ อี พี นี้กันแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ อี พี นี้ก็นะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมา จับสัตว์กันแล้วนะครับ โอเค น่าจะไปหาจับม้ากันเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย